เรามาไหว้หลวงพ่อ
สุโขทัย
หลวงพ่อพึ่งหรือเปล่า
พระพุทธประทานพร
<laughs>
นี่
ไม่ใช่หลวงพ่อพึ่งเหรอ
ไม่ไม่สัตว์เรามีสาระอยู่นิดๆหน่อย
<laughs> วันนี้เรามาเที่ยวงานสงกรานต์ที่จังหวัดสุโขทัยค่ะ
ๆครับก็วัดอยู่ที่วัดราชธานี ตัวอำเภอเมืองสุโขทัย
แล้วเราจะไปทำอะไร
เดี๋ยวไปดูเขาก่อเจดีย์ทรายกัน ไม่ได้ดูเขาก่อแล้วเขาก่อไปแล้ว
โอเค
ก่อเจดีย์ทรายกันครับวันนี้เสร็จแล้วเล่นน้ำกันต่อ
อืม เดี๋ยวเราจะไปเที่ยว
ครับ
สงกรานต์